ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านยำไวๆนะครับยำไวๆเลยแหละ ชื่อร้านเจรัตน์นะครับยำไวๆ เขาขายดั้งเดิมนะที่ตลาดศาลารวมใจชลนะครับ แล้วก็คนเยอะจริงๆอันนี้วันนี้คนน้อยมากครับปกติต้องจดคิวเลยต้องจดบัตรคิว ตอนนี้กำลังรอรอเส้นอยู่นะฮะ นี่เดี๋ยวเราดู บางคนเป็นลูกค้าตั้งแต่ยังเรียนยังอะไรอย่างเงี้ยโตไปทำงานก็ยังมา มาชิมอยู่มากินอยู่ ปกติไม่ได้สั่งเลยอย่างนี้หรอกต้องจดบัตรคิวต้องอะไร
เดี๋ยวนี้มันเงียบกว่าเมื่อก่อนแล้วไง
จ้ะ นี่ขนาดเงียบนะบางทีลูกค้ายังยืนรอกันอยู่ขนาดนี้เลย
ใช่ใช่แต่แบบมันเหมือนเดิมๆมันจะเป็นลูกค้าเดิมๆมาซะส่วนใหญ่อะ
ครับ
อันนี้ก็แยกน้ำเลย
นี่นะฮะดู
เผ็ดไหมไม่เผ็ดมั้งเพราะเมื่อกี้บอกเอาเผ็ดแล้วไม่ใช่หรอ
มีลูกชิ้นอย่างเดียวนะฮะที่นี่ หมูกับเอ็นหมู นี่ดูลูกค้าครับรอ
อืมแยกถุงป่ะ
ไม่แยก
แล้วตรงนี้มีใครต่อป่ะ
เอ่อมีพิเศษสาม ครับ เอ้ยไม่ใช่เด็กหนึ่ง
น้ำจิ้มครบแล้วใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยว
ขาดไม่ได้เลยนะน้ำจิ้มอ่ะ
นี่แหละน้ำออยเนาะ
น้ำอร่อย
ออย
อร่อย
น้ำอร่อย
ที่เหลือครบแล้วจ้ะครับ ของน้องถ้วยหนึ่งแล้วก็ของบ้านนี่เผ็ดไหม เผ็ดน้อย อ่าปกติหนึ่งไอ้ปกติสองแล้วก็ของพี่ผู้ชายพิเศษเส้น
นี่นะฮะ
หนูใส่ผักได้นะลูก
นี่ดูเส้นฮะดูเส้น
ด้านนู้นอะไรจ๊ะ
สั่งกลับบ้านก็ไม่อืดนะฮะไม่รู้ลวกยังไงสั่งแล้วไม่อืดจริง
โอ้ จริง อันนี้เรื่องจริง
จริง
มันต้องคนที่อยู่กับมัน
อืม
ถ้าอยู่กับมันเนี่ย ปีหน้าครบยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบ ปีแล้วเหรอครับ
ปีหน้าเนี่ยนะ
โอ้โฮ
ปีหน้าเนี่ย สี่หกเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่ากินตั้งแต่เด็ก ๆ จนถึง ตอนนี้ จะครบ ยี่สิบ ปีแล้ว
เข้าตั้งแต่สี่หกอ่ะแล้วเนี่ยจนป่านเนี่ย
ปีหน้า ครับ อื้อฮือ แล้วอย่างเงี้ย คือสั่งซื้อกลับบ้านไปก็ไม่อืด เส้นไม่อืด รับประกันได้เลยร้านเนี้ย ต้องคนลวกเป็นนะครับ แล้วก็จะหอมเครื่อง หอมเครื่องไว ๆ เขาเองเนาะ มีแค่เส้นไว ๆ ล้วน ๆ นะครับที่ร้าน มาเดินเที่ยวที่ศาลารวมใจชลนะ ก็แวะเวียนมาลองชิมได้ครับร้านนี้ ทุกวันอังคารกับวันพุธ เอ๊ย วันศุกร์นะครับ วันศุกร์
อุ้ย
เผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
น้ำ อย. นะ <chuckles>
แล้วก็พี่ผู้ชายจะแยกน้ำกลับบ้าน
พูดจนถึงลูกค้าใหม่ ๆ เขาก็ไม่ค่อยรู้แล้วแหละครับ จริง ๆ หน้าใหม่ ๆ อะ
เขาขั้นแรกเขาก็จะแค่เห็นงงว่าเขารออะไร
ใช่
อย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือหอม
<chuckles>
ผมพี่แยกน้ำ
ใช่
หอม
ใช่ไหมครับ
แยกน้ำครับพี่
อย่างที่สองก็คือหอม
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆ ของใครไม่รู้ชามหนึ่งเนี่ย
มามาบ้านนี้บ้านนี้ก็ได้
บ้านนี้ป่ะ ก็ใช่ไงก็ไปไปนู่นชามหนึ่งแล้วก็นี่ เส้นกำลังต้มอยู่เพราะมันมีก้อนเดียวนี่ไง ยำเลยหรือแยกน้ำ
เขาจะสงสัย แต่ก่อนนี้จะสงสัยว่ารุมอะไรกัน เออ ร้านนี้ แล้วก็หอม
ใช่ค่ะลูกค้าเขาจะเฮ้ยเขาอะไรวะเขาขายอะไรวะ
เออ ใช่ แต่พอลองชิมแล้วก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำไปเลย
เขาจะประมาณว่างง
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มี มีช่องทางนะครับ มี Shopee มี ไลน์ แมน เจ๊รัตน์ ยำไวไว นะครับ ลองพิมพ์เข้าไปดูครับ
เผ็ดได้นะคะ
ฮะ
เผ็ดได้นะคะ
จ้ะ เผ็ดได้จ้ะ เนี่ยเหมือนแค่ใส่เส้นลงไปเฉย ๆ แต่เวลาผมสั่งแยกกลับไม่อืด <chuckles> เอาสิ <chuckles>
เราต้องลวก เหมือนเราต้องลวกเป็นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เรียนรู้กับมันค่ะ
อืม จริงครับ จริง ของอย่างงี้ใคร ๆ มาลวกไม่เหมือนกันหรอก อืม ต้องแยก แยกลวกผักกับแยกลวกเส้นใช่ไหมครับ?
มันไม่ได้แยกหรอกจริงๆแล้วฝั่งเนี้ยจะต้มลูกชิ้นเพราะว่าถ้าสมมติเอามาต้มในหม้อเนี้ยมันจะดำ
อ๋อ อ๋อ
ลูกชิ้นอ่ะมันจะดำเพราะเส้น
สีจะดำ อืม
ถ้าเราต้มเส้นทั้งคืนใช่ไหมมันก็จะดำ
อ๋อ
แต่ถ้าผักอะไม่เป็นไรมันลงได้แต่ถ้าเวลาลูกชิ้นนะเวลามันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะดำ
อ๋อ อ๋อ สีจะไม่สวยอีก
ถ้าคน ใช่อ่ะ
นี่ที่ผมสั่งนะครับ เป็นแยกน้ำ พิเศษ เส้นไว ๆ สอง ก้อน อืม หอมมาก
นี่ใส่ถ้วยปิดฝาหรือใส่ถุง
อือฮึ อ่า ใส่ ใส่ถุงก็ได้ครับ
แต่ใส่ถ้วยปิดฝาก็ได้นะเข้าไมโครเวฟได้
เหรอ โอเค เอาที่ร้านแนะนำอะครับ <chuckles> เข้าไมโครเวฟได้
อย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากโฟมมาเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าคือหลายๆอย่างเนาะ
อืม
ทั้งราคาทั้งมันไม่ปลอดภัยอะไรหลายๆอย่างไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยส่งผ่านแก๊ปผ่านไลน์ก็คือส่งชามอย่าง
อ๋อ สะดวกกว่า
ไม่ส่งชามอย่างนี้ให้เลย
อ๋อ ดีครับ ดี ๆ ๆเพราะแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นโฟม
ไม่ได้ใส่ถุง
โฟมขาว ๆ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไหนจะของอะไรแพงขึ้นแล้วก็ยุคนี้สมัยนี้สำหรับสมัยนี้เนาะ
อืม
เราก็ปรับตามสภาพ
เราก็ต้องสู้กลยุทธ์เข้าไปอะ <chuckles>
<laughs> ปรับตามสภาพให้อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไรจ๊ะของผม?
อันนั้นหกหกสิบค่ะ
ครับ
ของหนูอะไรลูกไม่เอาอ๋อก็ยำเส้นว่างั้นเถอะใช่ไหม
<chuckles> หกสิบ บาท แค่นี้เองนะครับ ราคาแค่นี้เองโอ้โฮครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ แวะเวียนมาชิมนะครับ เจ๊รัตน์ ยำไวไว นะครับ เจ้าเก่าดั้งเดิมแรก ๆ ของตลาดนี้เลย ที่ตลาดนี้บูม ๆ เนี่ยแหละ ส สมัยก่อนมันบูมมาก แล้วมันไม่มีตลาด
โอ้จริงๆอันนั้นเรื่องจริงเลย
เดินนี่คือไหล่ ไหล่กระทบกันเลยนะครับ ที่ตลาดศาลารวมใจชล
เดี๋ยวนี้แบบ เดี๋ยวนี้แบบไปเลยตั้งแต่ตลาดนินจาเปิดอะไรเปิด
โอ้ พอมีตลาดอื่น ๆ ขึ้นมาปุ๊บ เรียบร้อยเลย <chuckles> เนี่ยครับ
ค่ะ เพราะว่ามันพอวันศุกร์ปุ๊บมันยิ่งไปหนักเข้าไปอีกน้ำแยกเยอะกระจายเยอะมาก
ๆใช่ ใช่ หลายที่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ
เราบอกว่าถ้าไม่ใช่ลูกค้าเดิมๆก็แย่แล้ว
ไม่รู้ ถูก
แล้วทีนี้พอมันก็มันก็จะได้ไปปากต่อปาก
ใช่ บอกกันปากต่อปากนะครับ บอกกันต่อ ยังขายอยู่เหมือนเดิมครับ รสชาติยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยครับ แวะเวียนมาชิมนะครับ ที่ ที่นี่ที่เดียวนะตลาดศาลารวมใจชล นอกนั้นต้องสั่งผ่าน Grab ผ่านออนไลน์อย่างเดียวแล้ว ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>